สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ อยู่กับสมบัติดั้มซิ่งนะครับ พี่น้องมานี่ มีแต่งานรถล้อๆครับ อยู่ทางโคกโพดินพี่น้องมือนี่นะครับ อยู่กับทีมงาน เจวัน นางฟ้าจำแรงนะครับ เมกา210ครับ เอาเมกาครับ มีมาแต่ทางอาจสามารถนะครับ กอโชคนำชัย175แรงมานะครับ มาหลายๆทีมงานครับมื่อนี้มา ตุ่มมาห่วมกัน นะ
ช่องไหนครับ
สวัสดีป๋า
ช่องไหนครับ
สมบัติ ดั้มซิ่งครับ
ฮะ
สมบัติ ดั้มซิ่งครับ
สมบัติ ดั้มซิ่งบ่เดี๋ยวจะกดติดตามให้
แม่นครับ <laughs> 210ป่ะนี่
ครับ
210มาถึงเมืองอุบลบ่
แม่นครับ
โอ้มาไกลแท้เจ้า
โอ้ยบ่ไกลเลยครับนี่
<laughs> บ่าวอุบล ดั้มซิ่ง
นะครับช่องยูทูบน่ะก็มีกันแต่ว่าขี้ข้านเฮ็ดแล้ว
อ๋อ บ่เศร้าเฮ็ดแล้วบ่
เฮาเฮ็ดแล้ว
โอ้เพียงขึ้นเศร้าหัน
นะ
มันยาก บ่
มันบ่มีเวลา
นั่นละ มานี่มาพ่อบ่าวอุบล ดั้มซิ่งนะครับนี่เพิ่นมาแต่ทางเมืองอุบลที่พี่น้อง อุบล ดั้มซิ่งนะครับบ่แม่นนั่น บ่แม่นอุบลนั่นเด้ครับคนละอุบล <laughs> อันนี้บ่าวอุบลนะครับ
มันมีอุบล ดั้มซิ่งเนี่ยก็มีอุบล ดั้มซิ่งกันของตำรวจ
แม่นครับ อันนี้บ่าวอุบลนะครับบ่าวอุบล ดั้มซิ่งนี่มื้อนี้เพิ่นมาแลน ทางอำเภอเสเฮานะครับ กับทีมงานเจวัน นางฟ้าจำแรง รถรวมกันมื้อนี้เป็น10ครับ175แรงมา ตัวนี้เท่าไหร่บุนี่เดก้านะครับ น่าจะ195พี่น้อง วันนี้มาพ่อกับช่อง YouTube บ่าวอุบล ดั้มซิ่งนะครับ ได้เว้าได้จาได้คุยกันนะครับ ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันพี่น้อง ก็ดีไปจังหนึ่งนะครับ เพิ่นเฮ็ดมาก่อนนะครับเพิ่นเฮ็ดมาก่อนผม ผมเฮ็ดที่หลังเพิ่น อยู่กับทีมงานเจวันพี่น้องโคมัตสุ ตัวนี้เป็น MO นะครับ กินข้าวกินปลากันแล้วครับพักเที่ยง เอา ไปแล้วครับ พอรวมช่างนะครับนี่เด็กก้า ตามมาด้วยเมกา นี่175ครับ ทีมงานมาแต่ทางอาจสามารถนะครับ โชคดำเขียว ทีมงานของเพิ่นนะครับโชคดำเขียว175ครับนี่ ตามมาด้วยพี่ล็อก นะ นี่แหละครับทีมงานของเพิ่นมานำกันสองคันพี่น้อง มีพี่ล็อกนะครับ195ได้มา โชครุ่งเรืองทรัพย์ เป็นเจ้าเดียวกันนะครับ เอาโชคดำเขียวครับ175แรงมากครับ มาแต่ทางอาจสามารถนะครับทีมงานของเพิ่นนะครับมื่อนี้ พี่ล็อกครับ วันนี้ก็หลายทีมนะครับที่มาแลนรวมกันนะครับทางโคกผู้ดิน อำเภอเสรภูมิเฮานะครับ แลนไปถมทีหรือว่าถมทางเฮ็ดถนนสี่เลนนะครับ แถวบ้านดงประเสริฐ นะครับ อำเภอเสเฮาที่ออกไปทางบ้านไส้ขาวนะครับ ทางที่ขึ้นไปทางหนองพอกนะครับพี่น้อง เสียเปียนะครับมันนี่เป็นโซเฟอร์แมคโคร 6 สูบนะครับเทอร์โบ วัดรอบเครื่องที่ 2,000 รอบต่อนาทีนะครับ138 แรงม้า ใบแท็ก 80 เส้นนะครับใส่รูเลอร์7 ลูกเจเลีย2 โต ปุงกี นี่อยู่ที่ 0.93 ลูกบาศก์เมตร บูมามเสริมแผ่นเหล็ก3 แฉกนะครับ เชื่อมนอกเชื่อมในเสริมความแข็งแกร่ง HAA 6D 107E-1 นี่แหละครับรหัสของเพิ่นรหัสเครื่อง จัดให้พี่ล็อกนะครับ195ครับ 6HE1 210ครับเมกา นี่นะครับบ่าวอุบลดั้มซิ่งนะครับ ช่อง YouTube ทางอุบลนะครับ มื่อนี้เพิ่นก็มาแล่นร่วมกับทีมงานเจวันเฮาทางอำเภอเสครับมาไกลพอสมควรนะครับอุบล บ่าวอุบลดั้มซิ่ง210 แรงม้าครับ ติดตามทางช่อง YouTube เพิ่นได้ครับบ่าวอุบลดั้มซิ่ง แต่งพอประมาณก็สวยนะครับ วันนี้ทีมงานเฮาก็แล่นนำกันหลายทีมงานนะครับ มาแต่ทางอาจสามารถนะครับ มาแต่ทางอุบล กับรถอยู่แถวอำเภอเสเฮา มาแต่ทางบุรีรัมย์นะครับ บุรีรัมย์ก็มานะครับ แต่ว่าบ่ฮู้จักว่าอยู่บ้านใดพี่น้อง ล็อกกี้นะครับ สีแดงๆนะครับ ทำถนนสี่เลนนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ รถดำเฮาก็ บ่ค่อยมีงานกันเท่าใดพี่น้อง อันมีงานได้แล่นร่วมก็ไกลปานใดก็ไปครับ นะครับ ว่าแต่มีงานให้เฮาแล่นพี่น้อง มาอยู่ กินกับรถนะครับ นอนกับรถกินกับรถพี่น้อง ชีวิตรถดำนะ ผู้มักเพิ่นก็อยู่ได้นะครับ คันผู้บ่มักก็อยู่บ่ได้พี่น้อง สำหรับรถชีวิตรถดำนะครับ น้ำก็ อาบน้ำท่งไฮ่ท่งนาไป คันอยู่ใกล้เมืองแน่ก็อาบในปั๊ม นอนในปั๊มครับ รถไผรถมันพี่น้อง สำหรับทีมงานรถดำเฮา ลำบากพอสมควรพี่น้อง ผู้ใดคิดว่าสิซื้อรถดำก็ เบิ่งเจ้าของให้ดีๆครับ เฮ็ดคือเพิ่นได้บ่ นอนกลางดินกินกลางทรายพี่น้อง รถดำบ่ธรรมดาครับ อดได้ก็ได้ครับ อดบ่ได้ก็ ขายถิ่มครับ ผู้ลางคน เข้ามาศึกษาเบิ่งซะก่อนเด้อพี่น้อง ผู้คิดว่าสิเอารถดำมาแล่นนะครับ ลองมาเบิ่งหน้างาน ลองมาสัมผัสเบิ่ง เป็นตาอยู่ได้บ่ <laughs> โอ้ มื้อนี้รถดำเฮาหลายคันอยู่พี่น้อง 13 คันนะครับ แล่นไปกลับก็ น่าจะประมาณ 10 โลนะครับ จากโคกภูดินไปหม่องเทนะครับ มื้อนี้เสี่ยเปียจัดหนักจัดเต็มให้ทีมงานครับ โคมัตสุ MO ตัวนี้เป็นรุ่น 8 นะครับพี่น้อง ไปแล้วครับ โอ้ เทอร์โบนะครับ เอาล็อกกี้ครับ นี่195นะพี่น้อง โชคอำนวยมารี นี่มาแต่บุรีรัมย์นะครับ บุรีรัมย์ สายลุย สวยไปอีกแบบหนึ่งพี่น้องพี่ล็อกในตำนาน ลั่นอีกต่างหากพี่น้อง ฝนก็คือมาอีกแล้วนะครับ แต่ว่าหมองนี้บ่ทันตกนะครับ ฝนตกกะ ได้ลุยกันแล้วครับ ดินเหนียวๆ เป็นอุปสรรคก็คือฝนนะครับสำหรับชีวิตรถดำนี่ บางเทื่อก็แล่นบ่ได้นะครับ
ผู้ใดอยากรู้จักเลย
เสียเปีย อ่ะ อีล็อกครับโอ้ สีแดงสดใสครับ นี่195แรงมาพี่น้องตามมาด้วยเจ้าเมกา210แรงมาครับ นี่เพื่อนนี่จัดหนักจัดเต็มเลยครับนี่ รูปรอสุดๆครับ หมอก๋วยเตี๋ยวก็โหดครับ นี่ รถทีมงานมาแต่ทางบุรีรัมย์ครับ สติกเกอร์มีของตีเล็กสายมั่นนะครับ ผู้ใหญ่บ้านปู เหลืองเขาเหลืองอย่างน้อเนาะพี่น้องเหลืองแบบนี้ เอาเดี๋ยวคลิปนี้ล่าด้วยเจ้าเมกา210นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจังพอกันไหมพี่น้อง วันนี้ก็ อยู่กับสมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ ทีมงานเจวันนะครับ ทางอำเภอเสนะครับโคกภูดินนะครับ เสียเปียเป็นโชเฟอร์แมคโครนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะครับพี่น้อง คิดหยังก็สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ สมหวังทุกๆสิ่งทุกอย่างพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งสู่หูสู่คนเนาะครับ ถืออกถือใจก็ กดติดตามให้สมบัติ ดั้มซิ่งน้ำแน่เด้อพี่น้อง ฝากช่องน้อยๆไว้น้ำแน่จากช่องนะครับ เอาลากันสักนิดละพี่น้อง สวัสดีครับ